สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำวิธีการ setup อุปกรณ์รุ่น TL-WA730RE นะครับ ผมเป็น Access Point นะครับสำหรับขยายสัญญาณ แล้วก็สำหรับ เอาไว้ทำเป็นตัว Access Point กระจายสัญญาณในการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะฮะ ซึ่งอุปกรณ์รุ่นนี้นะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบการทำงานโดย ชัดเจนนะครับ ว่าอุปกรณ์รุ่นนี้นั้นผลิตออกมาเพื่อที่จะใช้งานในรูปแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะแนะนำเป็น2โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือการทำการขยายสัญญาณนะฮะแล้วก็การ setup แบบ Access Point ที่ใช้งานกัน แบบปกติทั่วไปนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวให้เราเอาอุปกรณ์นะครับ เชื่อมต่อกับโมเด็มต้นทางนะครับ โดยใช้สายแลนนะฮะก็คือเอาสายแลนเสียบเข้า Access Point แล้วก็ตัวโมเด็มนะครับ ให้เชื่อมต่อเข้าด้วยกันนะครับถัดจากนั้นนะครับ ให้เราเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราจะ setup นะครับ เชื่อมต่อกับ network นะฮะ ก็คืออาจจะใช้เป็นสายแลนก็ได้นะครับ หรือจะ connect เป็น wireless ก็ได้ แต่แนะนำให้ใช้สายแลนจะดีกว่านะครับ เพราะว่าจะ ไม่มีปัญหาเวลาการ setup หรือว่าการเซตค่าหรือ save ค่าต่างๆนะฮะ ถัดจากนั้นนะครับ ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะฮะเราใส่หมายเลข IP ของตัว Access Point เข้าไปตรง address bar นะครับ ในส่วนของ address bar ของเว็บเบราว์เซอร์นะฮะ หมายเลข IP ค่าเดิมของตัว Access Point เนี่ยจะเป็น 192.168.1.254 นะครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะครับ คลิก enter นะฮะ จะติดหน้า login นะครับ user password จะเป็น admin กับ admin ตัวเล็กหมดเลยฮะ ถัดจากนั้นนะครับ ให้ไปที่หัวข้อ wireless เสร็จแล้วคลิกที่ search ครับ ตรงนี้นะฮะ operation mode เนี่ย default จะเป็น repeater อยู่แล้วนะครับ ก็คือเอาไว้ขยายสัญญาณอยู่แล้ว ถัดจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกชื่อสัญญาณที่เราจะทำการ connect นะครับ เมื่อเจอแล้วให้ทำการคลิก connect ทางด้านขวามือได้เลยนะครับ ลองดูนะครับว่าตรงไหมถ้าตรงแล้วก็คลิก connect ได้เลย เสร็จแล้วให้คลิก save ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ให้เราเซตในส่วนของwireless security นะครับผม ถ้าหากเราไม่ทราบว่าเราตั้ง security ในส่วนของ wireless เนี่ยไว้เป็นโหมดไหนนะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้ที่ตัวโมเด็มต้นทางนะครับ เพราะว่าเราเชื่อมต่อ access point กับตัวโมเด็มต้นทางเนี่ยไว้ด้วยกันด้วยสายแลนแล้วนะฮะ สามารถรีโมทเข้าไปได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ผม ยกตัวอย่างวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ADSL modem router รุ่น TD-W8901G นะครับ เสร็จแล้วให้เปิดแท็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งนะฮะ ใส่หมายเลข IP address ของโมเด็มเข้าไปนะฮะที่ 192.168.1.1 ติดหน้า login user password นะครับ จะเป็น admin กับ admin ตัวเล็กหมดเลยครับ เสร็จแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบครับ ตรงนี้นะฮะ เมื่อเรา ใส่ user password เสร็จแล้วก็คลิกได้เลย นะครับผม หากไม่ทราบนะครับ ต้องลองเช็คดูที่ข้างกล่องหรือว่าข้างอุปกรณ์ดูนะฮะ เสร็จแล้วไปที่ interface setup นะครับ นะฮะเสร็จแล้วไปที่ฟังก์ชันย่อยนะครับ ที่ wireless ครับ ดูตรง SSID นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อสัญญาณของเรานะฮะ ในส่วนของ Authentication Type นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือชนิดของการตั้งรหัสนะฮะ ตั้งไว้เป็น WPA PSK/WPA2 PSK นะครับ ส่วนของ Encryption ก็จะเป็น TKIP/AES นะฮะทั้งสองอันเลย ตรง Key Share Key Password นะครับ ตรงนี้นะฮะ Copy มาเลยนะครับ กันพลาดนะครับ ผม Copy มาแล้วนะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราสวิตช์กลับไปที่หน้า config access point หรือว่าหน้า web base ของตัว access point อีกครั้งหนึ่งนะ เสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกเข้าไปที่ wireless เสร็จแล้วเลือก wireless security ครับ เสร็จแล้วก็ดู security นะครับ ให้ใส่ให้ตรงกับต้นทางนะครับ สังเกตว่าผมคลิกให้เลือก ในส่วนของชนิดการเข้ารหัสนะครับ ตรงกับต้นทางแล้วนะครับ เป็น WPA PSK/WPA2 PSK ตรงนี้นะฮะในส่วนของ password เราก็ใส่ให้ตรงกับต้นทางนะครับผม copy มาก็วางลงไป เสร็จแล้วคลิก save ครับ จะสังเกตว่ามีหน้าต่างแสดงเด้งขึ้นมาให้เราทำการ reboot นะฮะ ให้เราคลิกตกลงนะครับ แล้วก็จะไปที่หน้าเว็บเพจของการ reboot นะครับ ก็ให้คลิก reboot เลยนะครับ รอประมาณ 1 นาทีนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการ setup ในส่วนของการขยายสัญญาณนะฮะหรือการทำ Range Extended นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ Access Point รุ่น TL-WA730RE นะครับ ง่ายมากเลยนะฮะ ต่อไปนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการเซตในส่วนของโหมด Access Point นะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับ หลังจากที่เราทำการเซตในส่วนของโหมดแรกเสร็จแล้วนะครับ ก็คือการขยายสัญญาณเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมถอดสายแลนออกด้วยนะครับ หลังจากที่เราเซตเสร็จนะครับ ให้เราทำการคลิก reboot แล้วก็ดึงสายแลนออกทันทีเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะดึงนะครับ ต้อง reboot ก่อนนะฮะมิฉะนั้นแล้ว อุปกรณ์จะไม่จำค่าที่เราเซตนะฮะ อันนี้สำคัญมากนะครับ เมื่อเซตเสร็จ reboot เสร็จแล้วให้ดึงสายแลนออกนะครับ ถ้าไม่ดึงออกเนี่ย อุปกรณ์จะ loop กับ network จะทำให้สามารถ จะทำให้ไม่สามารถใช้งานได้นะฮะ ลำดับต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของโหมด Access Point นะครับ เช่นเคยครับ เมื่ออุปกรณ์ทำการ Factory Restore Default เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมก็จะให้เซตค่าใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ เราก็เข้าไปที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์เหมือนเดิมครับ 192.168.1.254 นะฮะ ในส่วนของตัว Access Point รุ่นนี้ฮะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เลือกที่หัวข้อ Wireless เช่นเดิมครับ นะฮะ ลักษณะของการเซตในส่วนของ Access Point รุ่นนี้นะครับจะมีอยู่ 2 โหมดด้วยกันนะครับ คือการขยายสัญญาณแล้วก็การทำ Access Point นะฮะ เมื่อเราคลิกเข้าไปที่หัวข้อ Wireless แล้วนะครับ ในส่วนของ Operation Mode ตรงนี้ให้เลือกที่ Access Point นะฮะ แล้วก็จะเห็นคำว่า SSID ในบรรทัดถัดมานะครับ ตรงนี้นะครับให้ เปลี่ยนชื่อนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อของเราได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมตั้งไว้เป็นชื่ออะไรดีเป็นชื่อบอลแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำนิดนึงนะฮะก็คืออักษรที่สามารถตั้งชื่อได้นะครับ ผมแนะนำเป็นอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวเลขนะฮะตัวไหนที่อักษรที่เป็นข้อความแปลกๆหรือว่าเป็นอักขระแปลกๆเนี่ยผมจะไม่แนะนำนะครับ เพราะบางที OS บางตัวหรือว่าอุปกรณ์บางรุ่นเนี่ยไม่สามารถเชื่อมต่อหรือว่า ถอดรหัสข้อความหรือว่าอักษรตัวนั้นๆได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราใส่ในส่วนของ SSID หรือชื่อสัญญาณของเราเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการคลิก save ฮะ ราค่าอื่นๆก็ไม่ต้องไปเซตอะไรนะครับ ให้ปล่อยไว้ให้เป็น auto หมดเลยนะ ถัดจากนั้นนะครับ ให้ไปที่ Wireless Security ฮะ เสร็จแล้วก็ให้ตั้ง Security นะฮะก็ผมแนะนำให้เลือกอันล่างสุดนะครับ ในส่วนของ Security ก็คือ WPA-PSK และ WPA2-PSK นะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถใส่ เป็นอักษรภาษาอังกฤษ ได้นะครับ ตั้งแต่ 8 ถึง 63 ตัวอักษรนะครับ ขั้นต่ำนี่ 8 ตัวนะฮะ ผมยกตัวอย่างเป็น 012345678 นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก save แล้วก็ทำการ reboot หนึ่งครั้งครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบการใช้งานให้ดูนะครับว่า หลังจากที่เรา setup เสร็จแล้วเนี่ย การใช้งาน จริง ๆ หรือว่า ทดสอบเบื้องต้นนะครับ ว่าใช้งานได้จริงไหมชื่อสัญญาณของเราเปลี่ยนหรือเปล่านะครับทำการ connect สัญญาณได้ไหมนะฮะ อันดับแรกเลยก็ ผมจะใช้ซอฟต์แวร์นะครับ ที่ผมมีอยู่ในเครื่องนะฮะสแกนหาสัญญาณ สังเกตว่ามีชื่อแสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ลองทำการเชื่อมต่อดูนะฮะ ตรงนี้นะครับก็ให้ตั้ง security ให้ตรงกับตัวต้นทางนะฮะ ผมตั้งไว้เป็น WPA-PSK/WPA2-PSK นะฮะ password ก็เป็น 012345678 ทีนี้นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ว่าสามารถใช้งานได้จริงนะฮะเดี๋ยวผมจะลองตัดการเชื่อมต่อของ สายแลนนะครับ ผมจะ disable ไปเลยนะฮะ เมื่อเราผมลอง disable ดูนะครับ มาคลิก disable แล้วคอยดูว่าจะเชื่อมต่อได้ไหมนะครับ ผ่าน wireless นะครับ ผมก็จะเช็คค่าในส่วนของเบอร์ IP นะครับ ไม่ได้ fix ไปนะฮะ assign by DHCP นะครับ ตอนนี้ได้เบอร์ IP มาแล้วนะครับ รวดเร็วมากเลยนะฮะ ลำดับถัดไปนะครับ ลองเข้าเว็บไซต์ดูนะฮะ เว็บไซต์ยอดฮิตนะครับ Google ปุ๊บคลิกปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ รวดเร็วทันใจมากเลยนะครับสำหรับ การใช้งานแล้วก็วิธีการเซตค่าต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าหากท่านไหนนะครับ สงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ฮอตไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงของเรานะครับ ที่เบอร์ 02 419 0555 นะครับผมตรงนี้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะ หรือจะหาข้อมูลใน อินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ สามารถโพสต์ใน Facebook นะครับที่ facebook tplinkthailand.com นะครับผม หรือจะสอบถามได้โดยตรงที่ผมนะครับ ที่เบอร์ 0863294695 นะครับผม เดี๋ยวผมขอจบการบรรยายและการ setup ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวิธีการ setup ในส่วนของอุปกรณ์รุ่น TL-WA 730RE นะครับ ผมรัฐศักดิ์สุภาษาตรานนท์ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ